เรามาเที่ยวนอกโรงเรียนเราอะไรเงี้ย เออ เข้าอุโมงค์ก็มาวะ <laughs> เวียนหัวตายห่าไปเนี่ยแม่ง รถไฟเหาะนะฮะ โชว์แบบเข้าโค้งได้ที่อะไรเงี้ย อืมทีอืม นะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่ในเกม Bully นะฮะ นะ เออ กลับมาอีกแล้วนะฮะ ขอปล้นรถทีเด้อ อืม นะ กลับมาแล้วนะ ก็ อี พี เนี่ยจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวอยากจะไปลอง cast เกมอื่นบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอลองปล้นรถกันนี้ เอ้ย อืม โอ้ ตำรวจนะครับ นะ เดี๋ยว เอ้ย มันขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ผมไม่รู้นะฮะ เออ นะ เฮ้ย มาปุ๊บก็โดนตำรวจจับปั๊บเลยนะครับนะ ไม่ได้ทำห่าอะไรเลยผมนะ เออ โอเค โผล่หน้าสถานีตำรวจเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปสวนสนุกกันนะครับ อย่างที่สัญญาไว้ อี พี ที่แล้วนะฮะ นะ ตำรวจผมขอยืมจักรยานนะ ตำรวจผมไม่ล้มด้วย ผมจะโอ้ย โดน โดน โอ้โห แม่ง ผมโดนทุก อี พี เลยว่ะนะ อี พี ตะกี้ อี พี ก่อนหน้านี้ก็โดน โอเค โอ้ ผมจะขโมยจักรยานตำรวจมันก็จะล่อผมอย่างเดียวเลยนะฮะ มันไม่เหมือน จี ที เอ เว้ย เออ โอเค คุณผู้ชมผมวิ่งมาดีกว่านะครับ ที่อีกทีหนึ่ง มาสวนสนุกแล้วนะฮะ เราน่าจะต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับนะ โอเค เสียตังค์ไปนะครับ มีร้อยห้าสิบกว่าเหรียญนะครับ เอ้ย มันไม่ได้เข้าทางนี้นี่นะครับ เข้าอีกทางนึง เข้าทางนี้นะฮะ โอเค เปิดประตูเข้าไป อ่า นะ สวนสนุกก็จะมีประมาณนี้นะ ก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆให้เราเล่นนะครับ นี่ ดู คนมันก็จะมาเดินนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาที่แรกนะ อันนี้น่าจะแบบเป็นร้านเกี่ยวกับขายของนะครับ ให้เราซื้อของได้ แต่ก็ต้องมีมีตั๋วนะครับ ตั๋วแล้วยังมีศูนย์ใบอยู่เลยคุณผู้ชมนะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีหมวกแว่นตา มีกางเกงตัวตลก หัวไซนะฮะ นะ โอเค รองเท้าตัวตลกหรือเปล่า โอเค เราพอก่อนนะครับ เรายังไม่มีตั๋วนะครับ เราต้องไปเล่นตามแบบตามซุ้มอะไรอย่างงี้ มันถึงจะได้ตั๋วมานะครับนะ นี่อะไรหนอ อันนี้น่าจะแบบปาเป้านะครับ นี่ มันจะมีลูกบอล มีลูกบอล เทนนิส ลูกอะไรสักอย่างเนี่ยให้เรานะครับ ปา อืม ปาไม่โดนว่ะ ไอ้ผมปาไม่โดนเลยวะ เอาไป อืม อ๋อ รู้แล้วว่ามันต้องปาให้โดนไอ้นี่เว้ย มันต้องปาให้โดนไอ้ตัวส้มๆเนี่ยนะครับ ที่มันถือลูกส้มๆเนี่ย เออ ลูกอะไรก็ไม่รู้แม่ง ช่างแม่งเลย รักบี้หรือเปล่าครับ นี่ให้ครบสามตัวนะฮะ นะ เออ ผมเสียตังค์ตั้งหลายบาทแล้วเนี่ยนะ เออ พอผมจะปา ผมจะรู้ รู้ว่าต้องทำอะไรอ่ะ เออ โอเคไปเดี๋ยวเราไปที่ซุ้มอื่นกันบ้างนะครับ ซุ้มนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบให้เราออกแรงตีนะครับ ทำไงวะ ทำไม่เป็นเหมือนกันนะฮะ กดหน้าจอก่อนไหม กดหน้าจอก่อน เสียตังค์ก่อน ปึ๊บ ยก เออ โอ้ยแม่ง เอาใหม่นะครับ เออมันก็ตีขึ้นนี่หว่านะครับขึ้นแค่สิบกว่าเองนะฮะ เออ ก็ ไม่รู้ได้อะไรขึ้นมานะฮะ ตีไปก็ไม่รู้ได้อะไรขึ้นมาเดี๋ยวเราไปซุ้มอื่นกันดีกว่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบ เอ่อ ปลาหมึกยักษ์นะครับ Big Squad นะอ่านถูกว่าไม่รู้นะครับ ปลาหมึกยักษ์นะครับเป็นเครื่องเล่นนะหมุนนะเออ เออมันก็เออมันทำโอเคนะครับซีนเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ ในส่วนของสวนสนุกนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะมันก็จะมีหลายๆเครื่องเล่นให้เราเล่นนะครับนะการมาเที่ยวสวนสนุกนะเดี๋ยวอันนี้จะเป็น อี พี แบบเที่ยวสวนสนุกล้วนๆเลยนะครับ ไอ้รถไฟเหาะว่ะ อันนี้รถไฟเหาะว่ะคุณผู้ชมว่าไงวะ นี่นะฮะเออให้อารมณ์เหมือนสวนสนุกดีนะครับนะ <laughs> เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ มีแบบเออแล่นไปนะครับนะ เออผมว่ามันก็เท่ดีนะแบบ แบบเหมือนเรามาเที่ยวนอกโรงเรียนเราอะไรเงี้ยเออเข้าอุโมงค์ก็มาวะ <laughs> นะ เออเวียนหัวตายห่าไปเนี่ยแม่งรถไฟเหาะนะฮะ เออเหมือนให้อารมณ์เหมือนสวนสนุกดีนะครับเหมือนได้ไปเที่ยวนะสวนสนุกจริงๆตอนนี้น่าจะไม่เปิดนะโควิดนะฮะเออแล้วก็มาเที่ยวในเกมมาแล้วกันนะฮะเออ อันนี้น่าจะให้แบบปลาปลาเด็กให้ตกน้ำไม่ได้นะครับนะผมผมแม่นอยู่แล้วเดี๋ยวดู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 เฮ้ยมันเหมือนจะไม่โดนนะแต่แม่งก็โดนว่ะ เออ โอเคเรียบร้อยฮะนี่นี่ร้องไห้เด็กร้องไห้นะอีกตาดิ กี้มันเมื่อกี้มันง่ายเกินนะฮะเอออีกสักตาหนึ่ง เล็งเล็ง แล้วก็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 ปลา แม่งไม่โดนว่ะเอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ร่วงไม่ดีหนู อย่าอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ อันนี้เหมือนจะเป็นพวกแบบตัวประกอบฉากนะครับมันนะเราบางที่เราก็เข้าไม่ได้นะ แบบเครื่องเล่นบางอันนะครับ โอเค เลยครับมันจะให้เรายิง ยิงยิงยิงยังไงวะ ยิงยิงผู้หญิงเหรอยิงยิงไม่ได้ อือหือผมก็ยิงว่าวจังเลยวะ เอ้ย ดาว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 เอายิงยิงไม่โดนสักทีวะ ยิง เออผมกากอย่างวะเนี่ย เอาเอาใหม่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 ออกมาให้เรายิงแบบ ยิงยิงพวกยิงคาวบอยมั้งคุณผู้ชมอืมได้หนึ่งตัวแล้วมาเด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 ยิงผู้หญิงได้ไหมยิงผู้หญิงได้ไหมยิงไม่ได้นะครับ คือมันให้เรายิงแค่แค่คาวบอยหรือเปล่าไม่น่าจะให้ยิงผู้หญิงนะ เดี๋ยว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 โอ้ย จะมาโชว์แม่นปืนซะหน่อยนะนี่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 สองตัวแล้ว double kill นะ double kill นะ เอาอีกเอาอีกเอาอีกยิงขวดเอายิงขวดได้ไหมมาดิ ยิงขวดดิยิงคนยิงหมดอ่ะผมยิงหมดอ่ะ double kill ไปดิมาดิ มันน่าจะยิงผู้หญิงแล้วน่าจะคะแนนลดมั้งเดี๋ยวผมผมไม่รู้เหมือนกันนะ เออแต่มันให้เรายิงแต่แบบผู้ชายอ่ะยิงเนี่ยยิงไอ้ตัวถือปืนอ่ะ อ่ะ ยิงขวดเอออย่างนี้นะครับ คือประมาณว่าให้ยิงขวดกับยิงคนนะ เอ้ยผมเข้าได้ไหมเนี่ย น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ เออ คือเราต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับ เราจะแบบวิ่งเข้าไปเฉยๆไม่ได้นะครับ นะ แต่ผมว่าตัวตอนนี้ตัวละครเราไม่เริ่มเริ่มง่วงแล้ว ดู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 จากสภาพ หาที่นอนแล้วอ่ะ เออ ตัวละครเราแม่งมีความง่วงนะครับ เป็นค่อนข้างเป็นเกมที่ เออ สมจริงดีนะ แบบเราต้องไปนอนที่โรงเรียนนะครับ แต่ว่า นอนแม่งตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ นะ อ้าวแล้วมาโผล่ผมโผล่ตรงไหนวะเนี่ย โผล่ตรงหน้าร้าน ร้านอะไร ร้านยาไง ไม่รู้เหมือนกันนะ ร้านหนังสือพิมพ์ป่ะวะ โอ้ไป เรา เรากลับไปที่สนุกแล้วต่อดีกว่านะฮะ โอเค มาถึงแล้ว อันนี้ อันนี้ผมโดนตำรวจไล่มานะ ตำรวจมันตามหาผมอยู่เห็นปะผมต้องแอบก่อน นะแต่ตำรวจก็หยุดเราไม่อยู่ครับ ตำรวจจะมาหยุดเราจากเครื่องเล่นในสวนสนุกไม่ได้นะครับ นะ เออ ไม่มีทางหยุดเราได้นะ โอเค ไปหาอย่างอื่นเล่นดีกว่านะครับ นะ เอ้ย เดี๋ยวผมแวะมาร้านก่อน เราก็ยังซื้อไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะว่าตั๋วเรามันยังไม่พอนะฮะ เรายังซื้อของในไอ้ร้านของชำมาร้านแลกตั๋วหาหิวแล้วก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้นะครับ เฮ้ยลุง ผมขอ ผมขอเข้าไม่ได้เหรอ เฮ้ยผมว่ามันน่าเข้าดินะเว้ย น่าจะเป็นแบบ บ้านผีสิงไหมอันเนี้ย เออ นะครับ น่าเข้าดิ ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า ก่อเรื่องสักทีดิ ก่อเรื่องแล้วชิ่งหนีนะฮะ เออ ชิ่งหนีครับรออะไรล่ะ นะ โอเค ออกได้ไหมเนี่ย ผมผมทำอะไรได้มั้งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตำรวจทำไมตำรวจมันต้องมาอยู่ในสวนสนุกผมไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวผมขอหาเครื่องเล่นก่อน อันนี้เป็นไรวะ ผมขอลองหน่อย อ๋อ ให้เราขึ้น อ๋อ ชิงช้าสวรรค์เว้ยคุณผู้ชมนะฮะ เด็กร้องไห้เลย <laughs> นะ เออ ชิงช้าสวรรค์ แล้วชิงช้าสวรรค์เนี่ยจะตกมันสนิมขึ้นขนาดนี้เนี่ย ชิงช้าสวรรค์ห่านะครับนี่อ่ะ ฝนก็ตกอีก นะครับ โอเค เราไปที่อื่นมั่งนะครับ หาอย่างอื่นเล่นดูนะครับ นี่เป็นอะไรวะ อันนี้เป็นอะไรวะ ผมขอลองนะ โกคาร์ทครับผม นะ เฮ้ย รถแข่งว่ะ ว่าไงวะ ไหนเฮ้เอ้ย เท่ดีนะ มี มีโกคาร์ทให้เล่นด้วยนะครับ นะ เหมือนอารมณ์แบบสนุกจริงๆอ่ะ นะครับ ต้อง drift แหละ ต้องโชว์แบบเข้าโค้งได้เท่อะไรเงี้ย อืม drift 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 สักที อืม นะ เออ อีกโค้ง อีกโค้ง อืม อืม เพื่ออะไรวะ มันผมมันอยู่คนเดียวอะนะฮะ เฮ้ย ผมแซงหน้ามา มาได้หลายคนแล้วนะ ขึ้นที่หนึ่งแล้วนะตอนเนี้ยนะฮะ เอ้ย อีกสักโค้งหนึ่ง อีกสักโค้งหนึ่ง ยาวไป ยาวไป นี่นะครับ รอบสองแล้วคุณผู้ชม อีกสักโค้ง อุ้ย จะเข้าข้างทาง จะเข้าข้างทาง แม่ง จะล่อปลาย่าอย่างเดียวเลยผมเนี่ย แม่ง โอเค ไป ไปครับ ไปครับ เหลือรอบสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย รอบสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ วินเรียบร้อยนะฮะ ชนะนะครับผมนะ คลิปนี้ผมอาจจะตัดเยอะหน่อยนะครับ อาจจะไม่หน่อยอาจจะตัดเยอะเลย เพราะว่าคลิปมันยาวเกินนะครับผมนะ เออ โอเค อันนี้น่าจะเป็นอะไรวะ คล้ายๆบ้านโรงละครหรือเปล่า บ้านผีสิงอะไรอย่างงี้ ไม่ ไม่เหมือนบ้านผีสิงอะ อะไรวะไอ้นางเงือก งงเลยนะฮะ ไป ไปหาอย่างอื่นดูมั่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบบ้านโรงละครอะไรอย่างงี้นะครับ นะ น่าจะมีตัวเล่นละครให้เรา เป็นไรอะลูก เป็นไรทำไมโดนขังคุกอะ นะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ประมาณว่าเอ่อนักมวย คือไงเราต้องเอาวางเงินเดิมพันเหรอ ให้มันต่อยกันอ๋อ ให้มันต่อยกันนะครับ แล้วแล้วผมต้องอยู่เชียร์ไหมเนี่ยนะครับ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มาดูคนตบกันอ่ะ อืม อ๋อมันมีสองตัว ตบกันเฉยเลย นะครับ คือมันมีสองคนหรือว่า อะไรเนี่ย <laughs> งานโคตรสบายเลย นั่งกินนะครับ นั่งกิน เออ เป็นงานที่ดูสบายนะ นั่งกินจนพุงยืดแล้วนะฮะ ไปไปไปเราไปทำอย่างอื่นกันบ้างนะครับ มันน่าจะมีอย่างอื่นให้เราทำบ้างนะ เหมือนจะไม่มี อะไรเนี่ย ดูดวงเว้ยคุณผู้ชม ดูดวง เออ หมอดูบอกอะไร If you live in change investment เดี๋ยวผมจะแปะคำแปลไว้แล้วกันนะครับ ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันนะครับ ผมแปลได้ไม่หมดนะ กดน้ำกินดีกว่านะครับ นะ โซดากินนะครับ เอ้ยตัวละครในเกมเรามันด่าคนอื่นได้ด้วยนะคุณผู้ชมรู้ปะเนี่ยเรากดตรง ตรงตรงเนี้ยไอ้สองนิ้วอะ แต่แกผมก็เพิ่งด่าไปนะครับมันด่ามันด่าคนอื่นว่าไอ้โง่นะครับ เออ เดี๋ยวผมผมก่อเรื่องสักทีนึงนี่อืมไม่ก่อเรื่องนอนไม่หลับนะครับ สไตล์ช่องเรานะครับ เอ้ยเดี๋ยวตำรวจรวบเดี๋ยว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 เอ้ยนะครับ ก็สรุปว่า สวนสนุกนี่มันก็มีอะไรให้เล่นเยอะดีนะผมว่า นะครับนะ ก็ถือว่ามานอกโรงเรียนนะครับ ก็อยากจะอยากจะบอกว่า อี พี นี้คงเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผมนะ เออเข้าใจไหมป้า เข้าใจไหมป้า เข้าใจไหม <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้โหไม่เคยขัดขืนได้เลยว่ะตำรวจจับทีไม่จับตายเลยนะฮะ นะครับ ก็อยากจะลอง cast เกมอื่นบ้างแล้วนะครับผมนะ เออ cast เกมนี้มา อี พี นี้ก็ อี พี ที่สี่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อกันนะ เดี๋ยวผมจะลอง cast เกมอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันคลิปใหม่ คลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า